นี่คือภาพจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยปัจจุบัน ประเทศไทยเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มรูปแบบแล้วครับ จากสถิติอย่างเป็นทางการ ปัจจุบันคนไทยอายุเกิน หกสิบ ปี มีมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งหมด แปลว่าในทุกๆ ห้า คนที่เราเจอบนท้องถนน จะมีหนึ่งคนเป็นผู้สูงอายุ และตัวเลขนี้จะสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าตัวเลข คือความเงียบ ความเหงา และความโดดเดี่ยวที่ผู้สูงวัยต้องเผชิญ หลายครอบครัวในเมืองใหญ่เป็นครอบครัวเดี่ยว ลูกๆต้องออกไปทำงานตั้งแต่เช้ากลับดึก บางบ้านลูกหลานย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด ต่างประเทศ ทิ้งพ่อแม่ให้อยู่ลำพัง คนแก่จำนวนไม่น้อยต้องกินข้าวคนเดียว เดินหาหมอคนเดียว และเผชิญค่ำคืนเงียบเหงาโดยไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ นักวิจัยทางการแพทย์ยังพบข้อมูลที่น่าตกใจว่า ความเหงามีผลต่อสุขภาพร่างกายเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่วันละ สิบห้า มวน ความเหงาทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำลง เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ อัลไซเมอร์ และภาวะซึมเศร้า หลายคนเสียชีวิตโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวทันทีด้วยซ้ำ ลองจินตนาการนะครับ ถ้าสักวันหนึ่งเรากลายเป็นผู้สูงวัย ไม่มีลูกหลานอยู่ใกล้ เราจะใช้ชีวิตแบบนั้นได้หรือไม่ ในต่างจังหวัดภาพก็ไม่ต่างกันนัก บ้านหลายหลังมีเพียงพ่อแม่แก่เฒ่า ส่วนลูกๆย้ายเข้ากรุงเพื่อหางาน บางครั้งพ่อแม่จะได้ยินเสียงลูกเพียงสัปดาห์ละครั้งหรือเดือนละครั้งผ่านโทรศัพท์ แต่สายที่ตัดไปแล้วก็เหลือเพียงความเงียบงันในบ้าน สิ่งที่น่าสนใจคือผู้สูงวัยบางคนบอกว่า ไม่ได้กลัวความตาย แต่สิ่งที่พวกเขากลัวมากกว่าคือ การอยู่ไปแบบไร้ค่า อยู่ไปแบบไม่มีใครเหลียวแล นี่คือความจริงที่เราทุกคนอาจมองข้าม แต่เป็นสิ่งที่เรากำลังเดินเข้าไปหาทุกวัน
หลายคนเติบโตมาในวัฒนธรรมไทยที่เชื่อว่า แก่ไปลูกหลานก็ต้องดูแล คำพูดนี้เหมือนเป็นคำปลอบใจที่ทำให้พ่อแม่รู้สึกว่าอนาคตยังมีที่พึ่ง แต่ความจริงกลับซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า สิ่งที่เราควรพึ่งพาไม่ใช่คนอื่น แต่คือการสร้างเหตุแห่งความมั่นคงด้วยตัวเอง เพราะลูกหลานก็มีชีวิตของเขาเอง มีหน้าที่ ความฝัน ภาระ และเส้นทางที่อาจไม่ตรงกับที่เราคาดหวังเลย ในพระสูตรหลายแห่ง พระองค์เตือนว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่ใช่ว่าให้ลูกหลานทอดทิ้งพ่อแม่ แต่คือการตระหนักว่า ถ้าเราวางใจฝากอนาคตไว้กับคนอื่นร้อยเปอร์เซ็นต์ผลลัพธ์คือความผิดหวังแน่นอน ลองมองรอบตัว มีผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยที่บอกว่า ลูกไม่เคยกลับมาเยี่ยมเลย หลานโตแล้วไม่เคยโทรหาด้วยซ้ำ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงและเจ็บปวดจริง ดังนั้นบทเรียนจากพระพุทธเจ้าคือ อย่าฝากความหวังทั้งหมดไว้กับใคร ความมั่นคงที่แท้จริงอยู่ที่การเตรียมใจ และการสร้างเหตุที่ถูกต้องในปัจจุบัน
พระพุทธเจ้าสอนว่า ความมั่นคงในวัยชราไม่ได้มาจากการมีลูกหลานจำนวนมาก หรือการสะสมทรัพย์อย่างเดียว แต่เกิดจากการวางรากฐานชีวิตที่ถูกต้องตั้งแต่ยังหนุ่มสาว สิ่งที่พระองค์ตรัสไว้เรียกว่าอัตถิสุข หรือสุขที่เกิดจากความพร้อม เช่น สุขจากการมีทรัพย์ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท เก็บออมไว้ไม่ฟุ่มเฟือย สุขจากการใช้จ่ายด้วยธรรม ใช้เงินเพื่อเลี้ยงชีพอย่างพอดี ดูแลครอบครัว ทำบุญ แบ่งปัน สุขจากความไม่เป็นหนี้ อิสระภาพที่ทำให้ใจสงบไม่ถูกพันธนาการ สุขจากการทำงานโดยสุจริต งานที่สร้างคุณค่าให้ตัวเองและผู้อื่น นี่แหละคือการสร้างเกราะป้องกันให้ตัวเองในวันที่ร่างกายแก่เฒ่า แม้ลูกหลานจะดูแลหรือไม่ ใจก็ไม่หวั่นไหว เพราะเรามีหลักที่มั่นคงอยู่ในตัวเองแล้ว พระพุทธเจ้าเปรียบไว้เหมือนต้นไม้ใหญ่ หากปลูกด้วยดินดี รดน้ำอย่างสม่ำเสมอ ต่อให้พายุพัดแรงเพียงใด รากก็ไม่ล้ม
สังคมไทยมักเชื่อว่ามีลูกไว้เลี้ยงยามแก่ แต่พระพุทธเจ้าทรงมองต่างออกไป เพราะลูกคือเงาของพ่อแม่ เงาจะอยู่กับเราก็ต่อเมื่อมีแสงและเงาอยากอยู่ แต่ถ้าวันหนึ่งเงาหายไป เราจะพึ่งอะไร พระองค์ตรัสว่าการฝากความหวังทั้งหมดไว้กับลูกหลาน อาจทำให้ใจเราผิดหวังได้ง่าย บางครั้งลูกมีภาระ มีครอบครัวของตนเอง บางครั้งลูกอยู่ไกล บางครั้งก็อาจคิดไม่เหมือนเรา ดังนั้นสิ่งที่ควรทำคือ ฝึกใจไม่ให้ยึดติด รู้จักปล่อยวางความคาดหวัง ให้ความรักโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และสร้างความมั่นคงของตนเองตามหลักที่พระพุทธเจ้าสอน เมื่อเรามีฐานชีวิตที่มั่นคง ลูกหลานก็เหมือนโบนัส ที่เพิ่มความสุข แต่ถ้าไม่มี เราก็ยังอยู่ได้อย่างสง่างาม
หลายคนเชื่อว่าถ้าเก็บเงินเยอะๆ มีทรัพย์สมบัติไว้มากๆ แก่ไปก็ไม่ลำบาก แต่พระพุทธเจ้าสอนว่า ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์ภายนอก แต่อยู่ที่ใจภายใน เพราะเงินทองมีวันหมด บ้านมีวันพัง ข้าวของมีวันเสื่อม แต่สิ่งที่ไม่มีวันเสื่อมคือปัญญา ศีล และใจที่ฝึกดีแล้ว พระองค์ชี้ว่า ทรัพย์ภายในสำคัญกว่าทรัพย์ภายนอก ศีล คือความมั่นคงของการใช้ชีวิต สมาธิ คือหลักประกันใจไม่ให้หวั่นไหว ปัญญาคือทรัพย์แท้ที่จะติดตัวเราไปจนสิ้นลมหายใจ ดังนั้นต่อให้โลกเปลี่ยนแปลง หรือแม้กระทั่งไม่มีลูกหลานดูแล ผู้ที่สะสมทรัพย์ภายในไว้ ก็จะอยู่ได้อย่างไม่หวาดกลัว
เวลาที่คนแก่หลายคนพูดว่าหวังพึ่งลูก หรืออยากให้หลานดูแล มันสะท้อนความกังวลในใจ ว่าถ้าแก่แล้วจะไม่มีที่พึ่ง แต่พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า แท้จริงแล้วเรานี่แหละ คือผู้ดูแลตัวเองที่มั่นคงที่สุด กายที่เราดูแลด้วยศีลและการไม่เบียดเบียน ใจที่เราฝึกให้สงบด้วยสมาธิ ปัญญาที่เราสั่งสมมาทั้งชีวิต สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นเพื่อนแท้ที่อยู่กับเราไปจนลมหายใจสุดท้าย แม้ลูกหลานอาจห่างหายไป แม้สังคมอาจไม่เห็นเรา แต่ถ้าใจมั่นคง ความแก่ก็ไม่ใช่ภาระอีกต่อไป เพราะเรามีผู้ดูแลอยู่แล้ว นั่นคือตัวเราเอง
เมื่อเราฟังมาทั้งหมดนี้สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนทำให้เราเห็นความจริงชัดเจนขึ้น ความแก่ความเจ็บและความตาย ไม่มีใครหลีกหนีได้ ลูกหลานญาติพี่น้องหรือแม้แต่ทรัพย์สมบัติก็ไม่อาจอยู่กับเราไปตลอด แต่สิ่งที่เราสร้างไว้กับตนเอง ศีล สมาธิ ปัญญา จะเป็นเกราะคุ้มครองใจเราได้เสมอ ดังนั้นแทนที่จะถามว่า ใครจะดูแลเราเมื่อแก่เฒ่า ลองเปลี่ยนเป็นคำถามว่า วันนี้เราดูแลตัวเองให้สมบูรณ์แล้วหรือยัง และนี่คือโจทย์ที่ผมอยากฝากไว้กับคุณผู้ฟังทุกคน เพราะคำตอบนี้ไม่มีใครตอบแทนได้ นอกจากคุณ